สวัสดีครับผมมินเนี่ยนครับ <laughs> มีหลายคนถามเข้ามากันนะครับว่าจริงๆแล้วการวาดภาพอย่างเจ้ามินเนี่ยนเนี่ยมันวาดง่ายหรือว่ายากครับก่อนอื่นเลยก็มาลองวาดด้วยมือกันก่อนก็แล้วกันครับวาดด้วยมือลงด้วยปากกานะครับตัดเส้นให้เรียบร้อยจากนั้นก็มาลงสีด้วยโคปิกกัน ก่อนอื่นพี่อาร์มก็เริ่มที่การร่างภาพก่อนนะครับอย่างพี่อาร์มเนี่ยเห็นเจ้ามินเนี่ยนน่ารักดีนะครับก็เลยจะลองระบายสีเจ้ามินเนี่ยนด้วยโคปิกกันดูก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นก็ร่างขึ้นมาก่อนก็แล้วกันนะครับว่าเจ้ามินเนี่ยนเนี่ย หัวกลมๆแบบนี้ปั๊บใช่ไหมครับแล้วก็แน่นอนว่าเขาก็ต้องมีส่วนของดวงตาตาโตๆแบบนี้ เราก็ร่างเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าจะต้องมีแว่นตาด้วย <laughs> มีดวงตากลมอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีปากตรงนี้นะ แล้วก็ มีแขนออกมาตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นมือดำๆออกมาก็แล้วกันแบบนี้ นะครับ แล้วก็ชูขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้เป็นมือนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ก็แล้วกัน ฟึบแล้วก็มีชุดนะฮะ ที่หลายคนก็จะเห็นว่าเขาใส่เป็นเหมือนกับ ผ้ายีนนะครับ แบบนี้ ฟึบอันนี้เป็นล่างนะฮะแล้วก็ มีขายื่นลงมาแบบนี้ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดเพิ่มเติมกันดูนะฮะ ปึ๊บปึ๊บคราวนี้มาดูกันซิว่าพี่อาร์มจะระบายสีด้วยโคปิกออกมาเป็นยังไงกันบ้างก่อนอื่นเราก็ตัดเส้นก่อนนะครับจะได้ ให้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็วาดลงไปเลยแบบนี้ มา พอได้แบบนี้แล้วเราก็มาลงสีกันดูซิว่าออกมาแล้วใช้โคปิกระบายสีมันจะน่ารักขนาดไหนกันเริ่มกันที่กำหนดให้ส่วนของตัวด้านบนเนี่ยมันน่าจะโปร่งๆเนาะเหมือนกับหัวมันเงาๆก็แล้วกันแสงเข้ามาทางด้านนี้นะครับสมมติแสงพุ่งมาเลยปริ้งมาด้านนี้นี่นะครับเพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยมันก็ต้อง โล่งๆหน่อย นะครับ พี่แอมก็ลงสีตัวเหลืองอ่อนๆเนี่ยนะครับ ลงไปตรงนี้ปึ๊บ ในส่วนของตัวของเจ้า มินเนี่ยนนะฮะแต่มันมองไม่ค่อยออกเนี่ยเพราะว่าสีเหลืองเนี่ยมันจางนะครับอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเราก็ขยับขึ้นมานะฮะเป็นสีเหลืองที่ สว่างขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเข้มขึ้นอีกเล็กน้อยสิเนาะ เราเว้นตรงนี้ไว้หน่อยใช่ไหมครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็เว้นไว้แล้วเราก็ระบายกันต่อตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวสีที่เห็นชัดๆเนี่ยนะครับมันก็จะปรากฏให้เราได้เห็น ชัดอีกครั้งหนึ่ง มากันที่สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเราก็ดูในตารางแล้วว่าสีนี้ B23 มันดูเป็นสีออก ยีนยีนมากสุดแล้วนะครับเราก็ระบายลงไป ในการระบายเนี่ยนะครับ เราก็สามารถค่อยๆฝึกกันได้ แล้วพอเราเปลี่ยนสีแล้วก็ระบายทับลงไปอีกทีหนึ่งเนี่ย สีเขาก็จะค่อยๆซึมไปหากันเองได้นะฮะ แบบนี้เป็นต้นเห็นไหมฮะ เกิดเป็นเงาๆเกิดขึ้นนะครับหรือถ้าพี่อาร์มจะทำเป็นลวดลายเพิ่มเติมเราก็ทำได้เลยเห็นไหมครับ เป็นเหมือนกับรอยเย็บของยีน ให้ดูน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนของสี เทาๆที่แว่นตานะครับพี่อาร์มก็ดูแล C03 นี่น่าจะโดนที่สุดนะครับเราก็ลากลงไปแบบนี้ แบบนี้ ส่วนของตัวรองเท้าสีน้ำตาล พี่อาร์มก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ระบายลงไป แล้วก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะครับ ระบายเติมเข้าไปทีหลังได้แบบนี้ แล้วก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับเราสามารถใช้ตัวสีเทาหรือสีที่มันเข้มขึ้นเนี่ย ลงทับนะครับหรือว่าจะใช้สี ตัวมันเองอีกทีหนึ่ง ระบายลงไปนะครับอย่างเช่นอันนี้ พยายามระบายลงไปที่ขอบ แว่นตาเห็นไหมฮะมันก็จะเกิดเป็น เงาที่ ชัดขึ้น แล้วก็อย่างที่เราเว้นเอาไว้ตรงนี้ขาวๆไว้นะครับก็น้องก็ สามารถที่จะใช้สีอ่อนลงไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ หรือ advance กว่านั้นนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ตัว สีไม้ ลงไปด้วยแบบนี้ แบบนี้เห็นไหมฮะ ก็สามารถใช้สีไม้มาตบทีหลังได้เพิ่มเติมนะครับในกรณีที่เราอยากให้ ตัว ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันดูสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับเนี่ยพยายามใส่ลวดลายเป็นลายสันๆให้เหมือนกับยีนเพิ่มมากขึ้นใส่ลงไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับถ้าอยากตัดเส้นให้มันสวยงาม ด้วยเส้นที่มันดูหนาน่ารักเราก็ ตัดเส้นรอบนอกของเจ้า มินเนี่ยน ได้เลยครับ เติมสีเทาบางๆลงไปนิดนึงด้านใน กรอบแว่นตาเขาครับ แบบนี้ หรือจะเติมสีฟ้าอ่อนๆลงไป ในส่วนของตัวแว่นตาเขาซะหน่อย ให้รู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังใส่แว่นตาอยู่จริงๆ เห็นไหมครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับกับมินเนี่ยน <laughs> วาดมินเนี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้มาลองดูกันว่าแล้วถ้าเราวาดด้วยเจ้านี่ iPad มันง่ายหรือยากกว่ากันครับลุย โดยการวาดเจ้ามินเนี่ยนนะครับก็เริ่มกันที่การร่างภาพก่อนก็ได้ครับหรือหลายๆคนบอกว่าก็ลุยเลยก็ได้แหมร่างก่อนก็แล้วกันจะได้เห็นความแตกต่างนะครับก่อนอื่นก็วาดเหมือนกอไก่เลยครับแบบนี้นี่อันนี้ร่างนะ นะครับก็จะแบ่งสัดส่วนกันไปครับนี่คือส่วนของตัวกางเกงที่เขาสวมนะครับเป็นเอี้ยมแบบนี้ปั๊บแล้วก็จะมีส่วนของตัวกระเป๋าหน้านะครับแล้วก็ยีนส์นะฮะแล้วก็จะมีมือ ก็จะมี3นิ้วใช่ไหมเราก็วาดแบบนี้ได้เลยนะครับผมจากนั้นมือนี้ก็โค้งลงมาด้านล่างครับ แล้วก็3นิ้วเหมือนเคยเลยแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนของตัว ขาแล้วก็เท้านี่ก็ตรงๆเลยแบบนี้นะฮะ วาดเป็นเหมือนรองเท้าทั่วไปเลยโค้งมาแบบนี้จากนั้นก็ส่วนหน้าตาครับผมเราก็จะแบ่งซ้ายขวานะครับโดยที่จะมีตัว แว่นกลมๆเนี่ยเชื่อมอยู่ด้วยกันเราก็วาดติดกันแบบนี้เลยนะฮะจากนั้นก็มาวงกลมด้านในครับแทนดวงตาแบบนี้ปั๊บนี่นะครับแล้วก็วงกลมด้านในแบบนี้แทนตาดำนะฮะแล้วก็มีปากซะหน่อยเนี่ยจริงๆแล้วร่างแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราก็เพิ่ม layer ขึ้นมานะครับให้อยู่ layer ด้านบนนะครับเห็นไหมนี่อยู่บนนี้นะครับอย่าไปอยู่ข้างล่างนะข้างล่างเราจะไม่เห็นนะครับก็เลือกสีดำเลยครับวิธีการนะครับถ้าอยากให้เส้นมันดู แบบนุ่มนวลนะฮะก็ไปกันที่ Calligraphy นะครับ แล้วก็ Monoline เลือกความหนาของตัวเส้นที่เราต้องการนะครับ จากนั้นครับถ้าใครที่เคยลากเส้นแล้วรู้สึกมันโค้งๆแล้วก็ไม่ค่อยมีหักมุมเนี่ยมาเพิ่มตรงนี้ครับ streamline เยอะๆเลยก็ได้นะครับ แต่พี่อาร์มใช้ประมาณสัก 75 อ่ะมาดูกันนะครับ จากนั้นเราก็ลองวาดส่วนที่อยู่ด้านหน้าก่อนนะฮะยกตัวอย่างเช่น ถ้าตัวเสื้อผ้าเขาอยู่ด้านหน้าเนี่ยอ่ะเราก็วาดลงมาเลยแบบนี้ปั๊บแต่เห็นไหมครับว่า คือเราพยายามจะหักมุมนะแต่มันจะไม่มุม มุมมันจะยังเป็นโค้งๆอยู่นะครับ แล้วก็ตามมาที่ส่วนของตัว กางเกงที่นุ่งนะฮะแบบนี้ อ้าวนะครับ แล้วก็ ส่วนของตัวกระเป๋าด้านหน้า แบบนี้แหละครับนึกว่าโดเรมอน <laughs> จริงๆแล้วการลงสีเนี่ยนะครับ เราจะลงเลยก็ได้ หรือว่าลงทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่ค่อยมั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะไปทับซ้อนกับสีอื่น เราก็อาจจะเพิ่มอีกหนึ่ง layer นะครับ ที่อยู่ด้านหลังตัว ชุดนะครับ ที่เราวาดเอาไว้นะฮะ เราก็วาดไปเลยนะครับปั๊บโค้งขึ้นมาแบบนี้เลยครับ โค้งขึ้นมาแบบนี้ปั๊บแล้วก็ลงมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยด้านล่างเนี่ยเราก็อาจจะมาต่อแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือส่วนของตัว มินเนี่ยนนะครับ ซึ่งเราก็ใส่สีเหลืองได้เลย แป้นๆได้เลยนะฮะ ปูมลงไปแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่ายังอาร์มอย่าพึ่งใจเย็นๆอ่ะเราก็กดใช้นิ้ว2นิ้วนะครับ กดพร้อมกันปิ้งมันก็ย้อนกลับมานะครับ จากนั้นก็มาส่วนของตัวสีดำกันต่อนะครับ แล้วก็วาดส่วนของตัวแว่น วิธีการในการวาดวงกลมเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ วงกลมแล้วก็ค้างไว้แบบนี้มันก็จะกลมเองเลยอัตโนมัตินะครับดูให้ดีนะอีกทีนะ กลมปุ๊บมันก็จะกลมแบบนี้นะครับ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวมันต้องเชื่อมกันใช่ไหมครับ เราก็ลบออกไป แล้วก็เติมสักหน่อย แล้วก็ตามมาด้วยส่วนของตัว ดวงตากลมโต เช่นเคยครับ วาดวงกลมแล้วก็ค้างเอาไว้ แบบนี้ มันก็จะเรียบร้อยเองเลยนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ กลมแล้วก็ค้างเอาไว้ปั๊บแบบนี้ จากนั้นเราก็มาลงสีครับ เช่นสีดำปิ้งลงไปเลยนะฮะ ก็จะได้เป็นส่วนของตัว ดวงตา ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสายรัดส่วนของตัวแว่นนะครับ เราก็ใส่สีดำลงไปแบบนี้ ปิ้งแล้วก็วาด ปากโค้งมาแบบนี้นะครับ ตามมาด้วยส่วนของตัว แขนโค้งมาแบบนี้ แล้วก็ วาดนิ้ว ปุ๊บแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ โค้งมา แบบนี้ แล้วก็ เป็นนิ้วนะครับ จากนั้นก็เป็นส่วนของตัว รองเท้า แบบนี้นะครับใหญ่กว่าเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากัน โค้งแล้วก็ลากเส้นแบบนี้ ส่วนที่เหลือครับ ในส่วนของตัวเราได้แล้วนะฮะเราก็มาลงสีได้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือกเป็นสีเหลืองแป้นๆเลยที่เมื่อกี้เราลงครับ ลงไปในส่วนตัวนะครับ แล้วก็ส่วนแขนนะครับแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมลบนะครับหรือว่าจริงๆแล้วใช้สีเหลืองเนี่ย ลบแทนได้เลย ก็คือลบเส้นที่ เป็นตัวแต่ว่ามันมีส่วนของแขนยื่นออกมาแล้วนะครับ จากนั้นตามมาด้วยสีออกเทาๆซะหน่อย แบบนี้ ลงไปที่แว่นนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวสีสันต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามา ลงเก็บรายละเอียดเฉดเงากันต่อเพิ่มเติมกันได้นะครับอันนี้เราเป็นสีดำก่อนก็แล้วกันนะครับที่ส่วนของตัวถุงมือแบบนี้ แล้วก็ไปที่ส่วนของตัว รองเท้าสีน้ำตาลเห็นไหมครับ จากนั้นก็เปลี่ยน layer ครับมาด้านบนเลือกเป็นสีออกน้ำเงิน เป็นส่วนของตัว เอี้ยมนะครับแบบนี้ ปั๊บเอาละแล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นสีดำ ลดเลเวลลงนิดหน่อยนะครับหรือถ้าใครที่ไม่มั่นใจเนี่ย เพิ่ม layer ขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็ลากเส้นแบบนี้เลยปึ๊บ เอาละเอ๊ะสงสัยหรือเปล่าครับว่าเอาลากนี้ทำไมล่ะอาร์ม แล้วเดี๋ยวมันจะแบบมันจะเป็นลายเส้นแบบ เหมือนเอี้ยมได้ยังไงก็นี่แหละครับพอลากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ใส่ตัว ใช้เป็นตัวยางลบแล้วก็มาลบแทน แบบนี้ คือหลายๆคนอาจจะชอบแบบ เขียนเส้นประเองได้ไหมพี่อาร์มได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเส้นประเองเนี่ยก็ตัวเส้นที่มันประเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกันก็ต้องระวังด้วยนะเอาล่ะมาตรงนี้เราก็เหมือนกันฮะ เนี่ยแบบนี้เราก็ปะไปเห็นไหม จากนั้นครับเผื่อถ้าใครหลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันต้องมีแบบสีออกฟ้าอ่อนๆด้วยดิพี่อาร์มอะไรเงี้ยเป็นแบบลายเส้นนะเราก็ทำได้นะครับเราจะเติมลายเส้นซะหน่อย แบบนี้ เห็นไหมฮะแล้วก็เนี่ยเราปะเองก็ได้ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยฮะหรือว่าจะมีลายเส้นเพิ่มเติมปักเย็บเข้าไป ให้มันดูแบบมี มิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ เก๋เพิ่มมากขึ้นแบบนี้ นี่เห็นไหม เนี่ยเราก็ใช้ได้เลยนะครับตามใจชอบเลยนะฮะ แบบนี้ หรือจะเป็นเติมกระดุม แบบนี้ก็ได้นี่เห็นไหมเห็นไหมแต่ในขั้นตอนต่อมาครับเราก็จะไปลบเส้นล่างก่อนจะได้ไม่งงนะครับแบบนี้มาดูกันที่การเฉดสีกันบ้างดีกว่านะครับเรากด ตัว S เนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปที่คำว่า Automatic ไปที่ Layer สีเหลือง นะครับแล้วก็กดเลยนี่สีเหลืองมันก็จะมาหมดเลยเห็นไหมฮะ วิธีการก็คือเลือกสีเหลืองเหมือนเดิมเลยครับคราวนี้เอาเฉดสีที่เข้มขึ้น เปลี่ยนเป็นตัว Air brushing นะครับ opacity น้อยลงสักหน่อยนะฮะ ค่อยๆเฉดครับ เฉดให้มันมีมิติโดยเฉพาะขอบขอบริมริมเห็นไหมเงาจะเริ่มมาแล้วอ้าวละแล้วก็ใต้ตานิดนึง นะฮะลดลงลดไซส์นิดนึง ความเข้มมากขึ้นนะครับ เนี่ยมันก็จะเริ่มมาชัดขึ้นเห็นไหมฮะ อ้าวละความเข้มชัดขึ้นมาละมาละเงามาละนี่เอาละเงามาละ แล้วก็เปลี่ยนให้มันดูสว่างขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็เฉดตรงหัวเหม่ง สว่างขึ้นอีก นะครับลดไซส์ลงนิดนึง นี่หัวเหม่งเหม่งมิ่งเลยนะครับเอาละ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ มาลองทำกับส่วนของตัวแว่น เราก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ คลิกที่แว่น แล้วก็เดิมทีมันใช้เป็นสีเทาใช่ไหมเราก็ไอเทาเข้มขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังคงเป็น spray brush อยู่เราก็อ่อนๆตรงนี้เห็นไหมครับ เงาก็จะขึ้นมาละป๊าบแบบนี้ ป๊าบแบบนี้ปั๊บ เอาละซึ่งแน่นอนครับ พอเงามันเข้มแบบนี้ ถ้าอยากได้เข้มขึ้นอีกก็จัดไป เห็นไหมครับ มันก็จะค่อยๆเข้มขึ้น มันก็จะดูมีมิติขึ้นนิดนึงนะครับ ขณะเดียวกัน สีขาวๆก็ไปพ่นได้ขอบบนเห็นไหมฮะ ขอบบน หรือสีขาวไปเลย แต่ว่าขอเล็กๆหน่อย อย่าเล็กมากนะครับ พอมันเล็กมากปุ๊บมันจะดูแบบไม่เหมือนจริง มันจะดูหลอกไปนิดนึง นี่เห็นไหม แล้วก็ถ้าใครที่อยากได้สีออก ขาว แบบ ขาวเงาๆนิดนึงนะ แล้วก็ไปลงให้มันดูเป็นตุ่มๆเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ เราก็อาจจะทดลองด้วยการเพิ่มอีก layer หนึ่งไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใช้วิธีการคือขอเป็นสีออกเข้มก่อน แล้ววิธีการก็คือเราลองใช้นะครับตัว อันเดิมเลยครับ calligraphy นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาจุดใหญ่หน่อย แล้วเราก็จุดลงไปแบบนี้ เอาล่ะ แบบนี้นะครับ วิธีการก็คือพอเราจุดลงไปแบบนี้แล้วเนี่ย ต้องจุดให้มันสม่ำเสมอเท่าเทียมนะ จากนั้นเราก็เลือกสีที่มันสว่างขึ้น แล้วก็มาจุดอีกทีหนึ่งครับ แต่ว่าให้มันเอียงออกจากกันนิดนึง ให้มันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเงาของจุดเหล่านี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะดูเหมือนกับว่า อ๋อ ไอ้เจ้าแว่นตานี้เนี่ย มันเป็นแว่นตาเหล็ก มันมีแบบ จุด แล้วก็มีเงาเกิดขึ้นด้วย โอ้โห ดูแล้วแบบเก๋เลย เอาลืมอะไรไป ลืมตรงนี้ฮะ นี่เลยสีของตัวกางเกงยีน เราก็กดเข้าไปนะครับ ที่สีน้ำเงิน แล้วก็เช่นเคยฮะ เราก็เลือกน้ำเงินที่มัน มันเข้มหน่อยอ้าวแล้วก็เหมือนเดิมครับ เลือก brush ปั๊บนี่แต่ว่านี่กว้างหน่อยก็ได้นะครับแล้วก็เฉดดูนะครับเน้นที่ด้านข้างดูให้ดีนะครับด้านขวาด้านซ้ายนะครับแล้วก็ตัวสายเอี้ยม แล้วก็ตรงเป้านิดนึงแบบนี้ให้มันดูเป็นกางเกงนิดนึงนะครับตรงกระเป๋าหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้สีดำเข้มขึ้นเราก็ไปได้ครับแต่ว่าให้ brush มันเล็กลงอีกนิดนึงแล้วก็เก็บเฉพาะขอบๆเนาะ แบบนี้ เอาละพออย่างนี้มาดูแล้วมันก็จะยิ่งแบบเฮ้ยโอ้โหมันแบบสมจริงจังเลยอ่ะแล้วก็อย่าลืมครับสีออกขาวๆแบบฟ้าๆสว่างๆหน่อย แต้มลงไปด้านบนนิดนึงอ้าวละนี่ละนี่ละนี่นี่ตามหัวไหล่ตามหัวไหล่ฮะนะฮะ เนี่ยปั๊บ นี่อ๋อสุดท้ายฮะ ตรงไหนดี layer นี้ครับผม layer ที่มีตัวรองเท้าก็จิ้มต่อเลยปั๊บ ปั๊บอ้าวละแล้วก็เลือกสีน้ำตาลที่มันเข้มขึ้นหน่อยอ่ะเลือกก่อนเลือกก่อนปึ้งปึ้งจากนั้นก็กดอันนี้นะครับ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มเป็น brush อยู่แล้วปั๊บด้านล่างหน่อยด้านข้างนิดด้านข้างหน่อย แล้วก็เช่นเคยครับผมสีสว่างๆนิดนึง ลดไซส์ปั๊บเงาหัวรองเท้าโอ้โหเงามากปิ้งโอ้นั่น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 โอ้ดูแล้วแบบใช้ได้เลยนะฮะ นะเท่านี้ละ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเจ้ามินเนี่ยน เรียบร้อยแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเผื่อว่าชอบจะได้กลับมาเจอกันบ่อยๆในคลิปหน้านะครับอยากให้ฝึกวาดอะไรบอกพี่อาร์มเข้ามากันได้ครับที่นี่เลยอาร์มพิพัฒน์แล้วก็ที่แฟนเพจ Artmonster Studio วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ บาย